นี่ก็กลับมาพบกับ full team เชลซีนะครับที่โหดที่สุดในโลกวันนี้ครับใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอล Premier League ประจำเดือนสิงหาคมนะครับมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับ add ไปที่ LINE @sportclick ได้เลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้กลับมาพบกับการรีวิวทีมอีกแล้วครับซึ่งผมไม่ได้รีวิวทีมมานานมากนะครับนี่ก็กลับมาพบกับ full team เชลซีนะครับที่โหดที่สุดในโลกวันนี้ครับผมกล้าพูดเลยเพราะว่าผมไม่เคยเจอทีม full เชลซีที่โหดขนาดนี้เลยครับคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ทีมทั้งหมดอะราคาประมาณเจ็ดล้านล้านนะครับซึ่งเจ้าของ ไอ ดี ก็คือจัสตินสมิงลอง <laughs> ผมจำไม่ได้ครับชื่อ Facebook เขาประมาณนี้จริงนะจัสตินสมองลิงอะไรสักอย่างนึงครับทุกคนก็ทีม full เชลซีทีมนี้ก็คือเจ็ดล้านล้านคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น full เชลซีแบบผสมเนาะแต่ว่า stat ก็คือครบถ้วนครับก็คือตัวไหนที่เป็นเชลซีก็คือ stat บวกสามนะครับ ก็โหดมากครับทุกคนเป็นเป็นเป็นบวกแปดหรือว่าถ้าเกิดบวกห้าก็จะเป็น icon เนาะ icon บวกห้าหรือว่า full บวกแปดนะครับทีมเชลซีมูลค่าเจ็ดล้านล้านครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับทุกคนผมก็จะมาให้ทายกันครับว่า ไอ ดี นี้เติมไปเท่าไหร่แล้วผมก็จะมีรางวัลก็คือห้าสิบ wallet สองรางวัลนะครับเพียงแค่กด Like กดติดตามและ Comment มาครับว่า ไอ ดี นี้เติมไปกี่บาทแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ สุ่มคนที่ทายถูกสองคนนะครับทุกคนก็มา เริ่มกันเลยครับตัวแรกครับดีดีเย่หมาบ้าครับบวกห้ามูลค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านครับทุกคนคือผมบอกก่อนเลยว่าด็อกบาร์เนี่ย เป็นตัวที่พลังโคตรเยอะ นะครับสำหรับผมเนี่ยพลังเยอะมาก แต่เสียดายอย่างเดียวเลยคือในเกม FIFA Online สี่อ่ะไม่ค่อยนิยมครับอาจจะเป็นเพราะมันวิ่งช้านะครับคายฮาแวร์ยี่สิบ ยู บวกแปดครับ สองแสนห้าหมื่น ครับทุกคนคือผมบอกเลยคายฮาแวร์เนี่ยใครเล่น full เชลซีผมโคตรแนะนำเลยนะจริงๆแค่บวกสี่เอ้ยบวกหกอ่ะบวกห้าบวกหกก็พอแล้วอ่ะนี่บวกแปดทุกคนเอเดนอาซาครับทุกคนบวกแปด สองแสนล้านนะครับพาเวลเน็ตเวทครับตัวนี้ไม่ใช่เชลซีนะแต่ต้องโชว์ครับเพราะว่าสุดยอดจริงครับบวกนอกตัวเป็นหมื่นนะครับหมื่นสองหมื่นได้อยู่ครับลุดกุลิตบวกแปดปีฮอตครับทุกคนตัวนี้ผมบอกเลยว่า ตอนนี้ผมไม่รู้นะราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่ล่าสุดผมเห็นคนโพสต์ขายนะเขาโพสต์ขาย สามหมื่น ครับ โพสต์ขาย สามหมื่น แต่ไม่รู้มีคนซื้อไหมนะครับบวกนอกนะลุดกุลิตสี่แสนล้านครับทุกคนปีฮอต มิเชลบัลลักบวกเจ็ด เอ็ม ซี ครับตัวนี้ก็ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้ เอ็ม ซี อ่ะมันมีการ์ดที่แบบเปิดอ่ะคัดรวมบวกสามถึงบวกเจ็ดมาให้เยอะมากแล้วคนโชคดีเปิดได้บวกเจ็ดตัวเทพเยอะมากครับเตโอนังเดสครับบวกแปดครับตัวบัคนอกแสนล้าน ฟันไดครับ บี โอ อี บวกแปดครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งเนาะเขาซื้อนอกมาครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามันนอกเท่าไหร่นะครับสำหรับเวอร์จิลฟันได บี โอ อี บวกแปดนะแต่ผมกล้าพูดเลยว่าสุดจริงครับกองหลังส้นตีนอะไรไม่รู้ครับทุกคนความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบครับวิ่งเร็วกว่ากองหน้าตัวหลักผมอีกครับทุกคนเนาะล่าสุดเห็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะมีคนซื้อนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับลูดิเกอร์ครับบวกแปดครับอันนี้ก็หลักพันครับหลักพันสามแสนล้านครับลูดิเกอร์ ยี่สิบ ยู ครับลีดเจมครับอันนี้ตัว bug เนาะลด เอฟ พี ครับเมนดี้บวกแปดครับหนึ่งแสนหนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นสองพันล้านครับเปโด บี ดี อาร์ บวกแปดโหทุกคนครับความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับอันนี้ไม่รวม team color นะครับเดี๋ยวผมเอารวม team color ให้ดูครับทุกคน นี่ครับเปโดเกือบหนึ่งร้อยสามสิบกูจะบ้าเปโด วี ดี อาร์ ครับเกือบ แปดหมื่น ล้านครับทุกคน speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจ้าทุกคนจ๋า ตอเลสครับตอเลสอย่างที่คนรู้เนาะหนึ่งล้านล้านครับโหดอยู่แล้วครับ โหทีมนี้คือระดับตอเลสบวกห้า icon แม่งได้เป็นตัวสำรองอ่ะทุกคนเองก็คิดดูแล้วกันนะ โรนัลโดอ้วนครับบวกแปดครับสองแสนสองแสนเก้าครับชีรูปิครับ โอ้โหลูปิเจ็ดหมื่นครับบวกแปด แอล เอช นะครับซอนฮีเมน สิบเก้า ยู ซี แอล อันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้ไม่ใช่เชลซีครับเมสันเมาส์ครับบวกแปดจ้าทุกคน แปดหมื่น ล้านครับอันนี้คือผมไม่ได้มาลงลึกอะไรมากมายเนาะอาจจะให้แค่ดูความสุดยอดของนักเตะแต่ละตัวเนาะลอร์ดบาร์คลีย์ครับ ห้าหมื่นแปดพัน ครับมาติชครับวีทีโอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดมากครับมาติชอันนี้ก็คือประมาณ สามแสนล้านแล้วก็บวกนอกประมาณ สี่ห้าพัน มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแอสบาริเปรโปรเกต้าครับทุกคน เก้าหมื่น ครับวิลเลียนครับ วี ที อาร์ ครับบวกแปดหมดเลยครับ หกหมื่น ล้านครับทุกคน สุดจริงครับ คอเลสมาครับทุกคน วี ที อาร์ บวกแปด สี่หมื่น ล้านครับบากะโยโกะครับบากาโยโก้ครับ สามหมื่นสามพัน ครับทุกคนครับกองเต้ครับ สิบเก้า ยู ซี แอล เอ้ย สิบเก้า ที วาย ครับขอโทษครับขออภัยครับแสนแปดครับลีเจมครับ ยี่สิบ ยู ซี แอล บวกแปดทุกคนครับผมบอกเลยสุดจริงนะสุดเยี่ยๆครับ แปดหมื่น ครับ ควอดาโดครับ สี่หมื่น ครับทุกคนบวกแปดคือแม่งบวกแปดหมดเลยไงประเด็นครับอันนี้ หกหมื่น ครับดาวิดหลุย แบมฟอร์ดบวกห้าครับ อันนี้ดุยลงมาหน่อยครับเกป้าบวกแปดครับทุกท่าน เกป้า บี โอ อี เนาะ ชีเวลครับชีเวลบวกแปด ยี่สิบ ยู ซี แอล ครับ สามหมื่นสี่พัน ครับทุกคน ตีโบกูตัวครับ สิบเก้า เอ ครับบวกแปด แปดหมื่น ล้านครับ เอ็มบาบูบวกแปด หนึ่งแสนล้านครับตัวบั๊กก็มีไม่เยอะมากครับตัวบั๊กไม่ค่อยเยอะมากครับแต่ผมบอกเลยแต่ละตัวที่มีเนี่ยตัวจริงเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเนาะถึงแม้อย่างกุลลิตอย่างฟานไดอย่างแบบอ่าหลายๆตัวอย่างเงี้ยมูลค่ามันอาจไม่ได้เยอะมากใช่ไหมแต่ผมบอกเลยบวกนอกแพงสัตว์รัสเซียไนจีเรียโครเอเชียสิงคโปร์ครับทุกคนก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่นแผนนี้เลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็แท็กติกผมก็ใช้แท็กติกนี้ไปเลยเนาะแท็กติกที่แปดนะครับ ก็แท็กติกนักเตะแท็กติกทีมก็ประมาณนี้เลยจะได้ไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับหลายๆคนขอดู เอ ไอ ครับก็นี่ครับ เอ ไอ ที่ผมจะเล่นนะครับทุกคนประมาณนี้เลยการปรับค่าจอยนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเผื่อใครจะไปปรับตามนะครับก็ มาลองดูกันครับ full เชลซีลูกผสมเล็กๆน้อยๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะโหดไหมไปไปดูไฮไลท์กันครับผม ขายฮาแวร์ดครับ บัลลัก อาซาโอ้โหโคตรจรวดเลยทุกคน วิ่งอย่างเร็วครับทุกคนดูดิอาซา บี โอ อี ครับฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดฮาแวร์ดฮาวาร์ด ยังได้อยู่ครับอาซาบัลลักดึงโอ้โหได้ฟาวครับลูกนี้เดี๋ยวผมเล่นลูกสูตรเลยครับทุกคนเผื่อเขาไม่รู้นะว่าสูตรการเขี่ยยิงมันเล่นยังไง เปโด เขาไปปิดเสาวะน่าจะไม่รู้ น่าจะไม่รู้ครับทุกคนน่าจะไม่รู้ครับลูกสูตรครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นลูกสูตรนะถ้าเกิดใครไม่รู้อ่ะเขาไม่วิ่งมาดักอ่ะเราเขี่ยหลอกและยิงอย่างเงี้ยฟรีเลยครับทุกคน เปโด วี ที อาร์ บวกแปดครับเข้าเสาไปเลยลูกหนึ่ง ไปแล้วครับสวนกลับครับลุดกุลิต ลุดกุลิตส่งฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดฮาแวนฮาวาร์ดแทงทะลุช่องมาให้ดีดีเย่ดีดีเย่ icon บวกห้า ดีดีเย่หลอกกลับมาลุดกุลิตหลุดเดี่ยวเลยอู้ฮาแวดฮาวาร์ดฮาเวิร์ดครับทุกคนการเรียกผิดครับเรียกแม่งทุกชื่อที่เคยได้ยินเลย ฮาแวดฮาวาร์ดฮาเวิร์ด ไปครับฮาแวดฮาวาร์ดฮาเวิร์ด ส่งกลับมาลุดกุลิตลุดกุลิตลุดกุลิตทะลุทะลุไป เปโดเปโดเปโดโอ้โหเร็วกว่าครับทุกคน เร็วกว่าชัดๆครับเปโด ดีดีเย่ดีดีเย่ยิงโอ้โหติดดีดีเย่ซ้าย ซ้ายซ้ายหน้าแหกครับ เรียกเรียกง่ายๆว่าซ้ายหน้าแหกครับทุกคนลูกนี้ครับดีดีเย่ซัดและดีเย่ซ้ำครับไม่ได้ดู เปโดครับตัดได้ครับ เปโดมาอีกทีนึง เปโดสปินตัวหนีไปดีดีเย่ดีดีเย่โอ้โห ดีดีเย่ไม่เข้าครับทุกคน ลูกสูตรแล้วกันลูกสูตรเตี่ยวให้ดีดีเย่ดีดีเย่ทำไงดีดีเย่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 ยัดลูดิเกอร์คายฮาแวตฮาวาร์ดฮาเวิร์ดครับลูกนี้เบ่งกล้ามโชว์ไปเลยไอ้หน้าหล่อ นี่ครับ เข้มเกิน <laughs> เอาจริงๆนะที่ผมได้ลูกมั่วบ่อยๆเงี้ยคือผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมพลังมันโกงครับพวกนักเตะพลังโกงส่วนใหญ่จะได้ลูกมั่วมากกว่าพลังน้อยๆนะ ไปอยู่ครับ อาซา ดีดีเย่ เมอาซาเตโอ เตโอไปแล้วครับเมสันเมาเมสันเมาโอ้โหเขาเรียกว่าหลังหักครับเขาเรียกว่าหลอกหลังหักครับทุกคนเมสันเมาส์หลอกหลังหักแล้วเสริมให้เฟอร์นันโดตอแหลครับ ตะบัดข้อด้วยซ้ายครับเหลือขี้อะไรล่ะครับทุกคน ด็อกบาร์ครับลูกนี้ยิงแม่งเองเลยครับด็อกบาร์ ด็อกบาร์บวกห้า icon ครับคิดไม่ออกยิงไกลแม่งเลยครับลูกพุ่งผมนึกว่าอสุจิออกออกมาจากกระเจียว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เปรียบเทียบซะเหี้ยเลยครับขอโทษทีครับทุกคน ไปครับหลุดกุลิตหลุดกุลิตไปแล้วเมสันเมาส์ เมสันเมาส์เมสันเมาส์เอาหน่อย เอาหน่อยเมสันเมาส์ เอาหน่อย โอ้โห ต้องตอเลส icon ครับ ยิงเกือบตายไม่เข้าครับตอเลส icon บอกขอทีเดียวครับฉีดยาครับ หายเลย ไปแล้วครับด็อกบาร์ ตอเลส ตอเลสด็อกบาร์ด็อกบาร์ล็อกหลบไปเลยเออแล้วเออแล้วเออแล้ว เออแล้วครับด็อกบาร์ขาซ้ายครับทุกคน ด็อกบาร์ซัดซ้ายครับ เหลืออะไรล่ะเหลือขี้ไงครับทุกคน ลูกุลิตลูกุลิตโอ้โหจานเป่าหมด ด็อกบาร์ครับด็อกบาร์ไปฉายเดี่ยวเสียวหลุดฉายเดี่ยวเสียวหลุด โอ้โหตอเลสซัดเสาแรกโอ้โหซองแตกครับทุกคน เรียกง่ายๆว่าซองแตกครับลูกนี้ โอ้โห เซฟไม่อยู่ครับลูกติดไฟ เฟอร์นันโดตอเรสครับอืมซัดด้วยซ้าย กุลิตครับ บาร์คลีย์ ชีลูปิ ชีลูปิ ส่งไปบาร์คลีย์ บาร์คลีย์ส่งทะลุช่องมาลูกนี้ ลุดกุลิตครับโอ้โหบวกแปดปีฮอตลุดกุลิตครับทุกคน เข้มจัดๆครับ โอ้เพลินเลยครับ คือทีมนี้ผมเล่นแล้วรู้สึกเพลินมากๆทีมมันโหดดีครับเชลซี เอา อาซา อาซาอาซาโคตรเร็วครับทุกคน โคตรเร็ว พูดได้คำเดียวเลยว่าโคตรเร็วครับ บาร์คลีย์ คายฮาเวิร์ดฮาแวร์ด คายฮาเวิร์ดฮาแวร์ดโอ้โหยิงไม่เข้า ไปเจม ไป ลูดิเกอร์ บาร์คลีย์ ฮาแวร์ดเข้าเหอะโอ้โห ยิงให้ตรงกรอบยังไม่ได้เลย โอ้ยเกมนี้ อาซา อืมบึ้มเฉย โอเค โอเค มึงจะถ่วงกูเหรอ มึงจะถ่วงกูเหรอ เออ จะถ่วงกูเหรอ ผมถามเขาเลยจะถ่วงพี่ทำไม เขาส่งบอลคืนหลังคืนโก จะถ่วงพี่ทำไม จะถ่วงพี่ทำไมน้องชาย ลูกแรกที่มึงตีเสมอกูก็ยิงเข้าตัวตัวเองให้มึง เนี่ยถ่วงกูอีกเหรอ อยากได้อะไรจุดโทษ น้องชาย โอ้โหหัวเกือบร้อน เกือบต้องเล่นใหม่ เกือบต้องเล่นใหม่ โอ้ เพราะว่าเกมเมื่อกี้ผมอะชนะ ห้าศูนย์ เว้ย แล้วผมอะก็ยิงเข้าตัวตัวเอง ห้า ลูก จนเกมแม่งปรับผมหลุดอดยิงจุดโทษ กูจะบ้า อ่ะไป ไป มาได้ไฮไลท์จุดโทษตามที่ต้องการแล้ว แพ้ชนะไม่เป็นไรละ กลาง โอ้ย ผมยิงเลียดตามเขาบ้าง โอเค เอา เซฟเฉย เอาซะ กลางบ้าง โอเค โอเค กลางบ้าง กลางบ้าง ผมว่าเขายิงเลียดแน่ ลูกนี้ ไม่เลียด อันนี้ <coughs> แต่ผมซื้อซ้ายมาไง แล้วแม่งยิงขวา โอเค ชิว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 ๆผิดทาง เฟอร์นันโด เฟอร์นันโดตอแหล โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไฮไลท์จุดโทษผม ผมยังเข้มเหมือนเดิมครับ จุดโทษ แต่ในเกมไม่เข้มครับ เกือบแพ้ <laughs> เกือบแพ้ โอ้ โอเค เกมนี้มาดูสถิติครับทุกคน จะบ้า โอ้ เกือบตาย โอเคครับทุกคนครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมจะได้ไฮไลท์จุดโทษสองเกม ก็คือเกมที่สองที่ผมยิงไปห้าลูก แต่ว่าผมดันยิงเข้าตัวตัวเองไงเพื่อจะเอาเสมอห้าครั้งแม่งหลุดเลย <laughs> ปรับกูแพ้อีก กูจะรั่ว โอเคครับ แล้วก็พอเกมสุดท้าย ผมได้แค่ลูกเดียว ใช่ไหมแล้วตอนนาทีแบบท้ายๆผมก็ยิงเข้าตัวตัวเอง แล้วพอต่อเวลามาปุ๊บผมโดนเขานำสองหนึ่งแม่งถ่วงกู <laughs> แม่งถ่วงผม ผมจะร้อนเอาทุกคน แต่ดีครับที่มาตีเสมอได้ครับ แล้วก็ได้ไฮไลท์จุดโทษตามที่ต้องการครับ ก็สำหรับ full team ทีมเชลซีทีมนี้ครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ผมบอกเลยว่าโหดจริงนะ โหดมากครับ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าเจ้าของ ไอ ดี จะเสริมอันไหนอีกนะ แต่ผมบอกแล้วโหสัตว์รัสเซียครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับ